คุณกำลังมองหาเครื่องพิมพ์ที่ทำงานได้เร็ว ภาพพิมพ์คมชัด คุ้มค่าแก่การลงทุนอยู่หรือเปล่า คลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ เมย์จากTHANASARN INTER GROUP นะคะ วันนี้เมย์ขอนำเสนอเครื่องพิมพ์ยุคใหม่ที่มาพร้อมกับความเร็ว ความแม่นยำ ความคุ้มค่ากับงานพิมพ์ เครื่องพิมพ์ขว้างหยิ่ง เครื่องพิมพ์ UV ขนาดหน้ากว้าง1.80 เมตรจำนวน 2 หัวพิมพ์ค่ะ มาพร้อมระบบ micro droplet ที่สามารถพ่นหมึกขนาดเล็กได้อย่างละเอียด จึงทำให้ภาพคมชัด รายละเอียดชัดเจน และไล่เฉดสีได้อย่างสวยงาม ความเร็วสูงสุดในการพิมพ์ถึง 12 ตารางเมตรต่อชั่วโมง รองรับการทำงานที่ต้องการความเร็ว แต่ยังคงรักษาคุณภาพของงานไว้อย่างดีเยี่ยม เครื่องพิมพ์รุ่นนี้นะคะ เหมาะมากกับงานโฆษณา ไม่ว่าจะเป็นป้ายไวนิล ป้ายโฆษณา งานพิมพ์สติกเกอร์ แม้แต่พิมพ์ลงบนแคนวาสก็สามารถพิมพ์ออกมาได้สวยคมค่ะ เพื่อให้การทำงานสะดวกต่อเนื่อง เครื่องพิมพ์รุ่นนี้มาพร้อมกับฟังก์ชันพิเศษหลายอย่าง ระบบทำความสะอาดหัวพิมพ์อัตโนมัติ ช่วยป้องกันการอุดตัน สามารถทำความสะอาดแต่ละหัวพิมพ์ได้อย่างอิสระ ทำให้ประหยัดหมึกในการล้างหัวพิมพ์และบำรุงรักษาได้สะดวกมากขึ้น สามารถยกหัวพิมพ์ปรับระดับ รองรับการพิมพ์วัสดุที่มีความหนาหลากหลาย โดยไม่ทำให้หัวพิมพ์เสียหาย ระบบกันชนหัวพิมพ์ป้องกันความเสียหายหากวัสดุผิดพลาดระหว่างการพิมพ์ ใบมีดตัดงานด้านหน้าเครื่อง สะดวกต่อการใช้งาน ลดการสิ้นเปลืองวัสดุโดยไม่จำเป็น หน้าจอทัชสกรีนใช้งานง่าย แถมยังมีจุดบอกจำนวนวัสดุที่เราใช้ไปแล้วด้วยค่ะ มาพร้อมกับระบบสัญญาณแจ้งเตือนเมื่อหมึกของคุณใกล้หมด
ระบบเซ็นเซอร์วัดกระดาษอัตโนมัติ ทำให้เราสามารถกะระยะในการพิมพ์ได้อย่างง่าย
และจุดนี้นะคะ เมื่อเปิดฝาครอบออก ตัวเครื่องจะหยุดทำงานทันที เพื่อป้องกันการเกิดอันตรายต่อผู้ใช้งาน และป้องกันการเกิดความเสียหายต่อชิ้นงานค่ะ ทั้งหมดนี้ถูกออกแบบมาเพื่อให้คุณใช้งานได้อย่างมั่นใจ มีเสถียรภาพ และลดต้นทุนในการซ่อมบำรุงระยะยาว สามารถเข้ามาทดสอบเครื่องพิมพ์ได้แล้วนะคะ ที่ Showroom THANASARN INTER GROUP ค่ะ สนใจสร้างอาชีพเพิ่มยอดขายได้แล้ววันนี้ที่THANASARN INTER GROUP พร้อมให้คำปรึกษาและดูแลหลังการขายโดยทีมงานมืออาชีพค่ะ